นี่มาพี่ผมมีกุญแจ
เนี่ยนี่แหละคนนี้แหละ
หาวางดาวครับหาวางดาวครับ1M ครับ
ได้เดี๋ยวหนูตามอันนี้ก่อนตาม
ครับแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับ
เงินน้อยแม่งไม่มีคนมองเลยว่ะมีแต่คนมืนว่ะ
แจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับถอดหน้ากากครับถอดหน้ากากหน่อยครับ
มันทำไมครับทำไม
ถอดหน้ากากหน่อยครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็อยากเห็นหน้าไงอยากเห็นหน้าเฉยๆถอดหน้ากาก
เอาเห็นไปแล้วไงครับวันนั้นไงที่เวทีไง
ไม่เอาก็อยากเห็นวันนี้ เวทีอีกรอบนึงเราตีเลยก็อยากเห็นหน้าอีกได้ไหม
โอ้
แบบว่าขอแบบตังค์ติดตัวหน่อยได้ไหมล่ะแบบ ผมมีอยู่900,000เองแหมขายรถ650 ล้านเนี่ย
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดขายออกเดี๋ยวให้แจ็คกี้มีครบล้านเลย
โอ้โหแสนเดียว
เองไม่คิดรบกวนเลยเนี่ยน้องหรือว่าแบบเอา
ต่อเห็นหน้าได้ไหมล่ะ
ไม่มีอะไรแพง
อยากรู้ว่ามีอะไรกับหยินหยางที่เมื่อวานเห็น
อะไรนะครับ
เทียสไป
มาไม่มีนะไม่ได้เรียกนะผิดคนหรือเปล่าไม่มีนะ
ขอโทษ
ไม่มีนะ
ขอโทษ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โดนไอ้เฮียตั้มปั่นหรือโดนคิงปั่นละ
ผมกับเขาไม่ได้เป็นอะไรนะเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกัน
ผมไม่ได้ถามผมไม่ได้รู้อะไรเลย
ยิ้มนี่หน่อย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโดนปั่นอีกอะ
ล่าสุดโดนไป3-4 แสน
มีคนมาถามหมึกเนี่ยฮัลโหลแจ็คมานี่ก่อน
ปวดหัว
มีเมื่อกี้ใครไม่รู้มาถามหมึกถามว่าแบบเราสองคนจะเป็นอะไรกันก็บอกเป็นเพื่อนกัน
อ่ะฮะ ไปถึงหญิงกับหมึกอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เขาถามจริงไหมเนี่ย
ถามเขาถาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สัตว์ จะผาปั่นกูอีกแล้ว
โอ้โห มากันให้ว่อนนะ
นี่เขาจะมีเรื่องกันหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้รู้จักกันหรือเปล่าครับเนี่ยคุณแจ็คกับคุณหญิงนะครับรู้จักกันไหมครับ
ก็ ไม่รู้ครับแล้วแต่ฝั่งเขาครับไม่รู้เลย
แล้วแต่เขาเหมือนกันค่ะไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าเป็นกันไป
ได้ไหมคะเดี๋ยว
สำหรับหยินนะรู้จักนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะรู้จักหยินหรือเปล่า
เบอร์6020
ไม่รู้เลยครับใคร
จะรู้จักเขาในร่างนี้หรือเปล่าคุณแจ็คก็ลองถอดหน้ากากคุยหน่อยได้ไหมล่ะเข้าหากันจะใส่หน้ากากกันเลย
มันบอกว่ามาหาแก๊งอยู่แต่มันบอกR50จะมา
ตรงนี้เขาขายยังอ่ะ
ไม่
เราซื้อหมดแล้วเราขาย
มันยังไม่ถึง10 วันเลย
แต่ผมรอนะ คือนิ้วโป้งอยู่ตรง S12 มือเมื่อยแล้วถอดไปทีได้ไหม
เลข8
คนเยอะครับคนเยอะ
เขาน่าจะไม่อยากคุยกับหยินแล้วแหละหมึก
ไดมอนด์เฮดแล้วก็หลังนี้แล้วก็รอของหลังเท่าไหร่มะนาวอีก
ไม่น้องฟาวเอ้ยไม่ใช่
ทำไมโทษแต่คนอื่นนะครับทำไมไม่โทษตัวเองบ้าง
อ้าว
เปล่าไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะแล้วทำไมหยินต้องโทษตัวเองอ่ะ
มะนาวหลังเดียว
เดี๋ยวรอถ้าบ้านแก๊งเข้ามาเดี๋ยวพี่ขาย
เห็นไหมเขาวิ่งหนีหยินอีกแล้ว
โอ้เอางี้เลยเหรอพี่เอางี้เลยเหรอ ผมถ้าบ้านแก๊งมาเขาก็น่าจะเอาบ้านแก๊งกันหมดแล้ว
ถ้าพี่ขายอ่ะไม่เกิน30แบบพี่ปืนรับอยู่แล้ว
แก๊งซ่ามากรับคนสูงไหมครับขอปืนบวก4ครับ ขอปืนบวก4กับมีดก็พอครับ2อย่างเดี๋ยวอุ้มให้เต็มที่เลยครับแต่ผมจะอุ้มแบบสุดชีวิตเลย
คุณยูเมียครับอันนี้ขอโทษนะครับถาม
ได้
อันนี้แบบคลองหมู่บ้านนี่หมดเลยเหรอ ไอ้บ้านหลังนั้นประชาชนก็ซื้อหมดแล้วเหรอคุณโจ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่พี่ปืนเขาตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ฮิโร
ฮิโรชิก็บอกเขาอยู่ว่าถ้าวันไหนเขาจะขายนี่ก็รอซื้ออยู่ บอกจากมะนาวไปแล้วด้วยเหมือนกัน ใช่
แม่กูว่าเขาจะอันดับผิดแล้วแหละคุณเจนอ่ะ <laughs> อยู่นี่ดีกว่า
ไม่ของพี่ต๊อกก็มีสมบัติไงสมบัติเยอะไง
ใช่
ตั้งแต่เป็นเศรษฐีก็ลืมคนนี้เลยใช่ไหมล่ะตั้งแต่คุณเป็นเศรษฐี
ไม่หรอกพี่ต๊อกก็มีลูกหลานเยอะไงเลยต้องใช้เงินเยอะไง
อะไรก่อน
ใช่สิเรามันเล้าเก่าที่เล้าไก่ไง
ไม่ใช่
ไอ้มึกอ่ะ มึกไปไหนอ๋อมันเป็นคุยกับแก๊งว่ามันขายไหมนะขายอยู่แล้วแหละไม่งั้นไม่มาหรอกเดือดร้อนเงินเป็นฟูแก๊งมัน
นี่ไงตามมานะ นี่พี่เชมปะ
พี่ปื๊ดอยู่ในเมืองไหมอะ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
พี่เชม พี่เชมอยู่ไหมฮัลโหล
ดีครับ
ดีไหม
เกิดอยู่ก็น่าจะได้ซื้ออ่ะ
กว่าตั้มจะตื่นอ่ะแจ็คก็ไปกับแก๊งอื่นแล้วครับพี่รับส่วนสูบไหมครับ
รับครับเอาปืนกี่บอก
โหลโหลโหลพี่โหล
แบบบวกสี่บอกเดียวครับ
บวกสามได้ไหม
บวกสามก็ได้
อยู่ไหมอยู่ยอดทีนึง
เดี๋ยวให้ตังไปตี
เดี๋ยวหนูให้พี่ไปเอากุญแจรถได้กุญแจบ้านเชมโหลโหลโหล
ว่าไงนะพี่
ปืนมีกี่กระบอกแล้วครับในแก๊งถามได้ไหม
ใช่ครับพี่
ถึง10
โอเคแป๊บนึง
โอ้
ไม่ถึงครับไม่ถึง
เดี๋ยวพี่ไปเอากุญแจบ้านจาก
ไม่ได้ขึ้นแล้วครับ ซื้อเข้าตู้หมดใช่ คือเอาเนี้ย
ไอ้อันนี้รวยจริงป่ะไอ้บัส
ขึ้นครับ
บัส
ตอนนี้เพื่อนผมรวยจริงพี่มัน
ไอ้เหี้ยชอนดี้โอ้โหมึงยังติดพนันอยู่เลยสัตว์
มันเล่นกับลุงไงที่จำได้ตอนมันเล่นกับลุงอ่ะ
เดี๋ยวเขาดัน
ดูดิมันเล่นพนันจนสภาพมันเซอร์หมดแล้วดูดิ
นี่แหละตัวนี้เลยตัวนี้เลยเล่นที่นู่นมันก็รวยพี่ที่นู่นมันโคตรรวยอ่ะ
เท่าไหร่มึงมีเท่าไหร่
เป็น 100M อ่ะ
ที่นี่มีเท่าไหร่ ที่นี่อ่ะที่นี่
อย่างเดียวเลยเขาบอกว่าอาวุธผมแบบเยอะ
เอาให้พี่20ได้ไหมล่ะ
โอ้โห
วัดใจอ่ะวัดใจอ่ะได้ปะ
ที่สุดแล้วใน
เดี๋ยวไปกดไปเดี๋ยวกดตังค์ไปไปกดตังค์ไป
คุณว่า20 บาทที่ไหนได้20 ล้าน
กล้าให้จริงป่ะผมกล้าให้จริงป่ะ
ให้เลข
มึงให้กู20อยู่แล้วไอ้เหี้ยคุย
เลข
บัสบอกเลขไปบัสบอกเลขไป
บัตรเลขเพื่อน
เลข940
เอาไปบัตรเอางี้ไปกินขนมเอาไปร้านเดียว
อะไรกี่มา
เรากินขนมร้านนึงใช่ไหม
เฮ้ยดีเฮีย
เอาดีๆบัสเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆบัส
จริงพี่แม่ผมร้านเอาดีๆตอนนี้ๆตอนนี้มึงเอาคืนปะเนี่ย
เอาดีๆ เอาดี
มึงเอาคืนปะเนี่ย
มาน้องมา
เอาดีๆมึงให้กูจริงหรือให้กูเล่นเนี่ย
พี่ขอทุนไปตั้งตัวบาคาร่า 5M ได้ไหมล่ะ
หมดโอกาสแล้วพี่หมดโอกาสแล้วพี่
อ่ะโอเค
เก็บก่อนเลยขออนุญาตเก็บ
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ย
ครับ jackeyy ครับ jackeyy ครับเมื่อไหร่ครับเนี่ยผมรอนานแล้วเนี่ย
เนี่ยครับคนนี้เขาให้ผมเปิดหน้ากากเขาให้ผม 5M เนี่ย
เอาดิ
ใช่เนี่ย
5 ล้านเลยเหรอ
ใช่เขามี 89M ครับเขามี 89M เนี่ย
940เพื่อนมึงให้กู500,000หรอ
ฮัลโหลครับ jackeyy
สวยเพื่อนตัว
ไม่ใช่คนดังครับไม่ใช่คนดังครับไม่ใช่คนดังครับ
รู้มั้งโอเวอร์ครับรู้จักไหม
เขาให้
รู้จัก
เขาให้ล้านห้าเลยเนี่ย
ตัว
เล็กตัวเล็กล่าสุดเนี่ย
754บัตร754
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ไม่ได้นะ
เป็นไงบ้างครับโอเคอยู่ใช่ไหมเห็นข่าวอยู่แบบ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรื่องพูดเรื่องนี้ขอบคุณครับเลย
แต่ผมไม่รู้ว่าคือคุยอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นแจ็คถอดหน้ากากได้ไหม
เขาจะเป็นอะไรกับหน้ากากผมครับเนี่ย
ขอถ่ายรูปไปหน่อยได้ไหม
เราก็เจ อกันที่เวทีแล้วไง
ทีเนี้ยพี่ให้เขาไปก่อน100
โอ้ก็อยากถ่ายอีกไงแต่คือที่ด่าใน story ด่าไปงั้นนะ
โอ้ยผมไม่ได้คิดอะไรครับไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรชิว
ครับ
แต่ว่ามึงมาคิดนี่
ๆอ่ะ
ผมใส่กันพังอ่ะพี่ใส่กันพังอ่ะ
ก็นัดเขาบอกว่าหลังกาชามาปุ๊บ
คือหยินดูอยู่ใกล้ๆแปลกๆนะพอเรา
ก็เลยเอา
คุยกับแจ็ค
ขายรถดีกว่า
แปลกๆหยินแบบขยับมาขยับมาเรื่อย
ไปไกลๆก็ได้ค่ะ
เอามันเอาเฉยเลย
ๆแจ็คคือจะปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เหรอ
มันไม่ได้ผมไม่ได้ปล่อยครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวไปแอบเปิดก็ได้ครับแป๊บอ่า
โอเคโอเคโอเค
ค้าบก
ไอ้เหี้ยอ่ะนี่อ่ะ
เย็ด
อุ้ยเอ้าคนนี้พี่ชนกนันนี่หว่า
อ่ะ
ฮะเอา
นิดนึง
ได้นะเนี่ยหน้าพี่ชนกนันที่มาหาที่
ใช่ครับอันนั้นชื่อจริงผมครับชื่อจริงผม
อ๋อ
ใช่ครับชื่อจริงผมเป็นคนไทยครับลูกครึ่งไทยไทยเม็กซิกันครับไทยเม็กซิกัน
มือถ่ายรูปเหรอ
รออะไรอะพี่ ไม่เคยเจอเขาเลยอะตอนไม่มีวลิตแปมไง
โอ้โหผมไม่เคยเจอใครเหมือนกันเลยที่วอร์ดผมไม่เคยไปเหมือนกัน
ติดตามแจ็คมานานมากนะผมดูแบบดูตลอดเลยแล้วผมก็นั่งคุยกับคนดูบอกว่าฮะ
ตั้งแต่ PUBG อ่ะผมเห็น PUBG ที่เปิดผมดูขึ้นจอแต่ตอนไปแข่งอ่ะใครทีม
ใช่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 
ทีมบุรีรัมย์อ่ะใช่ปะตอนบุรีรัมย์
ไม่ใช่นั่นเพื่อนผม
อ๋อไม่ใช่ไม่คนละคนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ที่ชื่อ
เพื่อนผม
เอ็ดอะไรนะเอ็ดดี้
เอ็ดดี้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 
ผมจำได้อยู่ที่เขาเปิด
คนในทีมเดียวกันแต่ว่าผมเลิกแข่งก่อนผมมาอยู่ในโลกของที่นี่ก่อน
อ๋อ
มาตาม
อะไรไปแข่งวาโลก่อน
เออใช่ผมไปแข่งวาโลมาก่อนด้วยแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นนี่เออพี่หม่ำพี่ดูรู้นะแต่ก็นั่นแหละ
เอากูอยู่กับมึงมาตลอด
รออะไรอ่ะทำไมต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาเลยครับแจ็คกี้
ผมกลัวแบบคนในนี่ครับกลัวคนล้อหลอกครับ
จะล้อหลอกอ่ะเดี๋ยวผมจัดการเองใครอ่ะ
มึงเด้งให้ก่อนเลยปะด่านแรก
ฮะ
เด้งให้ก่อนเลยไงใช่ไหม
แล้วใช่อย่างนี้เป็นพันธมิตรกันแล้วตีกันไหมครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวไว้มีเรื่องกันค่อยตีก็ได้แต่ปกติเราก็อยู่แบบเป็นมิตรกันดีกว่าถูกไหมแต่เอาจริงอ่ะเอาจริงนะแจ็คผมเล่นกับ Diamond Head มาถ้าแบบว่านับตั้งแต่ผมอยู่ AMD ด้วยว่าผมน่าจะแพ้ไปก่อน 4-5 รอบอ่ะเบื่อจูน้องๆกันติดอ่ะแล้วพอผมมาเป็นกากินังผมไปตี Diamond Head ผมชนะไป2แล้วก็รอบนี้เป็นรอบที่สนุกที่สุดละจริงๆ
โอ้ยหาอวยอีกแล้วหาพูดไปเลย
อันนี้พูดจริงๆเอ้าอันนี้ผมไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยตอนเล่นกับ Diamond Head 2รอบที่ผ่านมาผมชนะ30-2อ่ะ2รอบเลย
ทำไมครับชนะเพราะอะไรครับ
อ้าวชนะว่าผมเก่งไงเราเล่นครับเราเล่นครับแต่คือไม่ที่จะสื่อบอกว่าตั้งแต่ผมอยู่เมืองนี้มาที่จะพูดทั้งหมดตั้งแต่9เดือนผมอยู่มา9เดือนเมืองนี้
9เดือนแล้วเหรอ
ใช่ผมเข้ามาตั้งแต่มกราเลยเมืองเนี้ย ใช่ มันไม่มี story ไหน
2 ปีละหนวด
ที่มัน สูสีเท่านี้อีกแล้ว จริง ๆ คู่เราอ่ะ
มันไหมสูสีไหม
มัน
โคตรโคตรเหยียดโคตรเฉียดอะ
มันจริง คอผมแหกอ่ะ ผมเล่น story มาเยอะมาก ผมเคยคอแหกทั้งหมด3ครั้งเล่นกับคาเมรอน
เล่นกับพี่ไม่สนุกหรอกใช่ปะล่ะ
ที่วัดครั้งหนึ่ง
โอ้โห อันนี้เขาน้อยใจเนี่ย
เล่นกับพี่ไม่สนุกใช่ไหมล่ะ
เจอโอเวอร์ทุกเดือนอะ
ใช่เหรอ
อะไรพูดอะไรอย่างนั้นเอ้า
แม่งตี
เอ็นดูน้อง
ตีผมทุกเดือนอ่ะผมตีจนแบบ40คนในโอเวอร์ชื่ออะไร
เอ้ยพูดให้ร้ายกันนะอย่างนี้
โอเคโอเคโอเคพี่ไม่ผมก็พูดกันระบายให้ฟังเฉยๆว่าแบบเออเราเล่นกันบ่อยนะอะไรเงี้ยเล่นจนรู้มืออะมาที่นี่ก็คงไม่ต้องเล่นต่อเนาะพี่เนาะ
แต่
นายมัน
เออแต่ไฟท้ายพลิกเลยนะ
คนละที่กัน
ไฟท้ายแบบคือใครล้มก็คือพังอ่ะคือแพ้เลย
ใครล้มคือแพ้ใช่ แม่งมันจริงแบบพลิกกันไป
ทำไมแพ้ได้ไงวันนั้นแพ้ได้ไงครับ ผมก็เห็นตอนแรกไก่ดังเยอะนะ
เหมือนกัน
เยอะแบบเยอะกว่าผมเลยนะตอนแรกแบบยืนกลืนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ตรง
หรือว่าเอาศพมาด้วยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมเอาศพไปทิ้งนะแล้วผมก็เข้ามาแต่ไม่รู้คนอื่นยังไง แต่มันก็ผิดพลาดนั่นแหละครับ แต่ว่าอย่าเจอบ่อยเลยคู่เราปวดหัวจริง ปวดหัวจริงๆนะ มันแบบ มันไม่รู้เลยว่าจะมันพลิกกันได้ตลอดเวลา
ได้มันคือจริงๆแล้วผมว่าไอจริงๆแล้วผมคิดว่าไฟตรง ถนนใหญ่ตรงสามท่อน่าจะจบแล้วนะ
เออใช่ผมคิดว่าจบเหมือนกันหมายถึงว่า
แต่เกมเยอะใช่ไหม
แถวแรงคาริโนใช่ครับใช่ใช่ใช่ตำรวจมันเยอะ
เดือดจริงมันจริง
ผมรับน้องๆมาใหม่ด้วยประมาณเกือบ10 คนนะมันแบบมันยังจูนกันได้ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ แล้วแจ็คตั้งแต่มาอยู่นี่สนุกไหมครับสนุกไหม happy ดีใช่ไหม
ต้องรอดูครับใช่ใช่ใช่ต้องรอดูไปเรื่อยว่าแต่ละแก๊งเป็นไงผมก็เห็นเล่นผมเล่นมาสองแก๊งไง
เคยเล่นกับ MD ไปใช่ไหม
ใช่
MD แล้วก็มากากินังเลย
ภาพแก๊งอื่นยังไม่เคยตีกับโอเวอร์เลย
โอ้ยใจเย็นครับพี่ชาย
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่ายังไม่เคยลองไงเห็นแบบเขามีชื่อเรื่องตีอยู่
แกต้องลองไปเล่นกับแก๊งอื่น
รอสักแป๊บนึงครับรอสักแป๊บนึง
ได้ครับ
Jackeyy โอเวอร์โอ้ย
โอ้เข้าไปเป็นแบบภาระเขาอีก
ไม่มีหรอกถูกไหมพี่หม่ำ
ดูแต่ผมเห็นไอ้พวกไอ้เปียกไอ้หลุยมันบอกว่าปีศาจมันไม่น่ามีพาระนะ
โอ้โห
บอกตลอดว่ามีปีศาจ
ไม่ใช่ภาระไม่มีภาระหรอกรู้อยู่ โกนอ่ะผมนี่แต่แจ็คกี้ตะโกนมึงเอาศพมันไปทิ้งมันยังไงหมดจะการแล้วไอ้สัส เนี่ยได้ยินอย่างนี้เลย ก็ผมแบบ ผมนอนเป็นศพอยู่ตอนนี้
ตอนนี้กำลังสร้างครับมองสร้างไปก่อนนะตอนนี้
เออ
ให้รถ
โอเวอร์แต่โอเวอร์น่ากลัวครับโอเวอร์น่ากลัวนะ
ประมูลรถให้เขาสักคันสิประมูลรถให้เขาสักคันสิกากีนังอ่ะ
เออว่าไงมือ
โอเวอร์อ่ะ
ใช่ ให้เขาสักคันนึง
ดูใจมันดูใจตอนนี้เราใช่ไหมครับ
ใช่
เห็นไหม
ผมต้องทำไม้ให้เขาเนี่ยเขาว่าเป็นโค้ชอีสปอร์ต
เศษตังไม้อะผมว่า
เออปืนดีกว่า
ถ้ามันเป็นเศษตังจริงแลมโบคงไม่ต้องปล่อยหรอกเอาจริง
เออปล่อยไปแล้วเหรอ
ต้องปล่อยพี่ไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวเงินมันติดลบแล้วมันแบบ
หรือว่า
ใช่มันเป็นรถผมเองแหละประมูลมา190
ขายไปเท่าไหร่
650
เป็นอย่างนี้ก็เหลือดิสัก10M ไปอะไรไปอ่ะพี่กระเป๋า1 0
แหมพี่เอาวิชั่นผมซื้อมา 70M พี่ได้ไป800 ล้าน
มันคนละที่หรือเปล่า
เดี๋ยวคุยแก๊งก่อนได้เดี๋ยวเขามาแล้วล่ะ
มาร์ทแค่นั้นเอง
พี่ตอนเอารถไปลองอยู่
อืม
ไม่รู้อ่ะ
หรือไม่ก็ตามไปซื้อใหม่
รับ รับคนสูบบอกนะครับ แจ้งข่าวรับคนสูบบอกนะครับ ผมกำลังหาที่สูบอยู่ครับผมมีปั๊มครับแต่ว่าขาดน้ำครับกำลังหาที่สูบอยู่
อืม
โอ้โหโอเค มีแต่คนเมินไม่มีคนมองอ่ะ แล้วแต่เดี๋ยวกูตีแม่งด้วยเฮียเฮ้ยน้องกูไปไหนวะเฮียอยู่ไหนครับพี่ผมโดนทิ้งไปแล้วพี่เขาไม่เอาผมแล้วพี่ อยู่ไหนครับพี่ในการไลฟ์อยู่ไหนพี่